สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้มาอยู่กับครูแป๊บเช่นเคย ในส่วนของการเฉลยเรื่องของร้อยละและเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ ในโจทย์ข้อนี้นะครับเขาพูดถึงจำนวนบวกจำนวนหนึ่งนะครับ เมื่อเพิ่มขึ้นไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือบริเวณนี้จะมีค่าต่างกับเมื่อลดลง สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม ถามว่าจำนวนนี้ตรงกับข้อใดนะครับ โจทย์แนวนี้ก็เคยออกข้อสอบไม่ว่าจะเป็นทางสพฐหรือแม้กระทั่งข้อสอบแนวกพแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยนำมาฝึกเอาให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้ลองพิจารณากัน โอเคนะครับ เริ่มจากอันดับแรกครับ ข้อนี้นั้น ถ้าเราลองวิเคราะห์ดูจะพบว่าเขาถามว่าจำนวนนั้นเนี่ยตรงกับข้อใด จำนวนนั้นเราก็ต้องไปเช็คพื้นเพของโจทย์ก็คือบอกว่าโจทย์เนี่ยจำนวนบวกจำนวนหนึ่งแสดงว่าโจทย์ข้อนี้ตัวเลขจะต้องเป็นบวกนั่นเองนะครับ เมื่อเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็มีความหมายหรือนัยยะที่เราจะต้องคิดกันต่อว่าการเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ เราจะเอาแปดไปคูณเลยหรือเปล่านะครับ หรือเราจะใช้วิธีการมองเป็นลักษณะของภาพรวมว่าเมื่อเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าก็จะต้องเป็นมองลักษณะของ หนึ่งร้อยแปด แล้วส่วนด้วย หนึ่งร้อย หรือเปล่านะครับ อ่ะ ข้อนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ทุกๆคนจะถนัดกันละกัน อ่ะ ส่วนในมุมมองของคุณครูแป๊บนะครับที่เป็นคนเฉลยข้อนี้ก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆหรือมีวิธีการเทคนิคดีๆมาฝากกัน จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย อ่า ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อนี้นั้นครูแป๊บให้ครบเซตไว้เลยนะครับ เผื่อสามารถที่จะได้เอาไปทบทวนกันอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องรอให้เขียนไปทีละตำแหน่งหรือทีละตัวเนาะ ข้อนี้นะครับให้จำนวนนั้นหรือจำนวนที่เราต้องการเป็นตัว A ไว้ก่อน จริงๆอาจจะเป็นตัวแปรอื่นก็ได้นะครับ x y z หรืออาจจะเป็นฮอนกฮูกแล้วแต่ถ้าเราชอบนิยมไทย <laughs> เนาะก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ตรงนี้ครับมีสิ่งที่สำคัญประเด็นหนึ่งอยากจะให้ทราบก็คือว่าการที่เขาเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าถ้าเราอยากจะคำนวณให้มันกลายเป็นตัวเลขแบบที่ไม่ต้องไปแปลตีความอื่นอีกก็คือเราแปลเป็น หนึ่งร้อยแปด แล้วหารร้อยแบบนี้เลยนะครับ ก็แปลว่ามันเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถามว่าจะมีค่าต่างกับลดลง สามเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่อย่างไร คำว่า สามเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้เราก็ต้องมองให้ตัวเลขที่เราพิจารณาก็คือ เก้าสิบเจ็ด แล้วส่วนร้อยนะครับ แล้วยังคูณอยู่กับตัวเลขจำนวนนั้นแหละอยู่ เอาสองตัวนี้มาลบกันนะครับ แน่นอนว่าข้างล่างก็จะเป็นส่วนร้อยเหมือนกัน ดังนั้นเราก็สามารถรวบให้เป็นส่วนร้อยเหมือนกันแล้วเอาตัวเลขข้างบนมาบวกลบกันปกติได้เลย จะพบว่าอย่างนี้ครับ ตัวนี้นะครับเอา a ไปคูณกับ หนึ่งร้อยแปด ก็จะได้ หนึ่งร้อยแปด เอ นะครับ แล้วก็เอา a ไปคูณกับ เก้าสิบเจ็ด เราก็จะได้ตัวข้างหลังก็เป็น เก้าสิบเจ็ด เอ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต่างมี a เหมือนกัน เราก็สามารถที่จะเอาตัวเลขด้านหน้าเนี่ยไปบวกลบกันตามโจทย์ได้เลย จะพบว่านะครับ หนึ่งร้อยแปด กับ เก้าสิบเจ็ด ถ้าเอามาลบกัน จะมี ค่าความห่างกันอยู่ที่เลข สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ใส่ A เข้าไป ในขณะเดียวกัน หนึ่งร้อย ก็จะคูณไขว้นะครับ ย้ายเพื่อหา หาค่าของตัวเลขกันนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็จะกลายเป็น สิบเอ็ด เอ เนี่ยมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบสาม คูณ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งเมื่อคูณกันออกมาด้านหลังนะครับ ก็จะพบว่าคำตอบก็จะเป็น สองหมื่นห้าพันสามร้อย จากนั้นเราอยากได้ค่า A ใช่ไหมครับ ก็เอาตัว สิบเอ็ด ที่คูณอยู่ย้ายลงไปหาร เมื่อตัดทอนปึ๊บปึ๊บปั๊บเป๊ะปะ จวด <laughs> ก็จะได้ออกมาว่า A เนี่ยมีค่าเท่ากับ สองพันสามร้อย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบได้เลยเพราะว่าสิ่งที่เรากำหนดคือ A เนี่ยเป็นจำนวนนั้นที่อยู่ในโจทย์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้อยู่ในช้อยข้อขอไข่นั่นเอง แสดงความยินดีกับคนที่ตอบถูกด้วย อยากจะให้ไปดูโจทย์แนวนี้กันไว้เยอะๆนะครับ เนื่องจากว่าข้อสอบเนี่ยมีค่อนข้างเยอะ ถ้าใครเตรียมตัวดี ผมเชื่อว่าจะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณิตสกิดต่อมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณ บ๊ายบาย